เดี๋ยวใครต้องการรับหนังสือนะถวายใบแสดงเจตนาอะไรก็มา มาทำได้นะเพราะเสร็จจากนี้แล้วเราจะได้นั่งสมาธิเจริญภาวนากันนะเพื่อระลึกถึงพระผู้มีพระภาคของเรานะ ในวันที่พระองค์ได้ตรัสรู้แล้วได้ บอกสอนธรรมะให้กับ พวกเรามา จนพระธรรมคำสอนนั้นนะอยู่ต่อเนื่องยาวนานมา สองพัน กว่าปี นะถ้าพระองค์ไม่ตรัสรู้นะ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเราก็คงไม่ได้มีโอกาส ได้มาเสพคบพระธรรมในวันนี้ นะ ก็ขอให้ระลึกถึงพระคุณ นะของพระศาสดานะ แสดงซึ่งความกตัญญูกตเวทีนะ ด้วยการมาประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม นะประพฤติสม่ำเสมอสร้างกุศล นะ ทำบุญนะปุญญกริยายะ ด้วยทานด้วยศีลด้วยภาวนา มีพื้นที่ด้านหลังปูเสื่อให้นะ ตรงสนามหญ้าด้านหลังศาลา ก็เราสามารถไปนั่งได้ แล้วก็ ถัดเลยจากตรง ครัวเก่านี้ไปก็เป็นลานศิลาแลงนะ เราก็มีเสื่อปูนั่งได้อีกนะ ได้พอมองเห็นกันลำไรนะ เหมือนในครั้งพุทธกาล การแสดงธรรมของพระศาสดาก็แวดล้อมด้วยบริษัท ห้าร้อยบ้าง หนึ่งพัน บ้างนะ ก็คงจะเห็นผู้แสดงธรรมนั้นไกลอยู่พอสมควรนะ แต่เราก็ใช้การตั้งใจเงี่ยโสตลงสดับ นะ วันนี้มูลนิธิไม่ได้ตั้งบูธที่นี่นะเพื่อลดความคับคั่งก็ ตั้งบูธที่ฝั่งตรงข้ามนะ ถ้าเสร็จภารกิจอะไรแล้วถ้าเราต้องการ หนังสือซีดีที่เราต้องการก็ เดินข้ามฝั่งถนนไปนิดเดียวนะก็จะเจอ บูธของมูลนิธินะ มีหนังสือซีดีแล้วก็สื่อธรรมะต่างๆ นะเพื่อเราจะได้นำไปศึกษาด้วยตนเองหรือ นำไปเผื่อแผ่ญาติสาโลหิตหรือคนที่เราคิดว่า เขาเป็นผู้ที่จะฟังเรานะ อย่างที่พระศาสดาตรัสนะ เราเผยแผ่ให้กับผู้ที่เขาคิดว่า ถ้อยคำเราเป็นถ้อยคำที่ สมควรฟังนะ ก็จะได้ประโยชน์นะให้กับคนที่เขามีศรัทธา นะ ดังนั้นคนที่ยังมีศรัทธาในพระธรรม ที่ออกจากพระโอษฐ์ของพระศาสดานะย่อมที่จะยังมีอยู่ ในโลกนี้นะ ถ้าเรายังหาไม่เจอก็ค่อยๆหาไปเรื่อยๆนะ ส่วนผู้ที่ ยังมีศรัทธาต่อ พระธรรมที่ออกจากพระโอษฐ์ของพระศาสดายังไม่ถึง นั่นคือศรัทธาสัมปทาเขายังไม่เต็มนะ แล้วก็ อาศัยเวลาก่อนนะ ปล่อยให้กาลเวลานะเป็นเครื่อง เพาะบ่มอินทรีย์ของเขานะ ให้วันหนึ่งเขาคงจะ มีอินทรีย์ในด้านสัตทินทรีย์ ที่มากพอต่อพระศาสดา นะ แล้วเขาก็จะเห็นความสำคัญแล้วก็จะเข้ามา เงี่ยโสตลงสดับเข้ามาเสพคบ พระธรรมของพระศาสดา ดังนั้นการเผยแผ่ก็ให้เราเผยแผ่ไปกับผู้ที่ มีศรัทธาสัมปทาแล้วนะ เป็นอันดับแรกก่อน เหมือนพระศาสดาตรัสว่า อริยบุคคลทั้งหลายเนี่ยเมื่อจะอนุเคราะห์ ย่อมอนุเคราะห์ผู้มีศรัทธาก่อน นะ เพราะผู้มีศรัทธานั้นเป็นผืนนาดี นะพระผู้มีพระภาคเหมือนกัน เมื่อจะแสดงธรรม จะแสดงธรรมแก่ ผู้มีศรัทธาก่อนคือแสดงธรรมให้กับผืนนาดี ผืนนาชั้นเลิศ นั่นคือพระองค์จะแสดงธรรมแก่ภิกขุ ภิกขุณี อุบาสกและอุบาสิกาไล่ลำดับมาอย่างนี้นะ แต่ทุกครั้งที่แสดงธรรมนั้นก็จะแสดงธรรมด้วยความ ระมัดระวังไม่ละหลวม นะเพราะความเคารพในธรรม เพราะความหนักแน่นในธรรม นะ ดังนั้นเนื้อธรรมที่พระองค์จะแสดง ไม่ว่าจะแก่ใครก็ตามนะปริพาชกเดรัจฉีลัทธิอื่นก็ตาม จะเป็นเนื้อธรรมที่ บริบูรณ์บริสุทธิ์สิ้นเชิงนะ เป็นเนื้อธรรมที่เป็นอากาลิโก นะพระผู้มีพระภาคของเรานั้นเป็นผู้แสดงธรรมที่เก่งที่สุดนะ เป็นผู้ที่สามารถ อธิบาย ได้เก่งที่สุดเป็นผู้สามารถที่จะ แจกแจงจำแนกแจกแจงทำของที่ยากให้ง่าย ดังนั้นไม่มีใครพูดได้ง่ายกว่าพระพุทธเจ้าแล้วนะ พระพุทธเจ้าพูดธรรมะได้ง่ายที่สุด นะ การที่เราไม่เข้าใจ นั้น พระองค์แนะนำให้ ฟังบ่อยๆอ่านบ่อยๆนะไม่ใช่เปลี่ยนไปฟังอย่างอื่นนะอ่าอันนั้นเป็นความเข้าใจผิดนะ อันดับแรกต้องรู้ก่อนว่า ใคร รู้จริงใครพูดจริงคำพูดที่พูดออกมาจากปากนั้นไม่ผิด แม้แต่คำเดียว มีการกำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดไม่ให้พลาด นะดังที่ตรัสไว้กับอัคคิเวสนะนะ ว่าจำเดิมแต่เราเริ่มแสดงกระทั่งคำสุดท้าย แห่งการกล่าวเรื่องนั้นๆย่อมตั้งไว้ซึ่งจิตในสมาธินิมิตอันเป็นในภายใน ให้จิตดำรงอยู่ให้จิตตั้งมั่นอยู่ นะ ดังนั้นคุณสมบัติแบบนี้นะ ไม่ได้มีในสาวก ที่จะสามารถ กำหนดสมาธิไม่ให้ ทุกพยัญชนะที่หลุดออกจากปากนั้นผิดพลาดมีพระศาสดา ผู้เดียว นะเมื่อมีพระองค์ผู้เดียวแน่นอนว่า ต่ำกว่าพระองค์นั้นคำพูดย่อมมีข้อผิดพลาดแน่นอน ดังนั้นเราจึง ไม่อาจที่จะไป จับ ได้ว่า คนนั้นคนนี้พูดผิดพลาดตอนไหนตรงไหนนะเพราะเราก็ไม่ใช่สัพพัญญูนะ ดังนั้น การเสพคบการฟังก็จึง พระองค์จึงให้หันมาฟังคำของพระองค์ ที่เรียกว่าพุทธวจนะ หรือเรียกว่าตถาคต ภาสิตานะ คำที่ตถาคตภาสิตขึ้น พระองค์จึงตรัสว่าสุตตันตะเหล่าใด นะที่เป็นคำของตถาคต เป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตระ ว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตา เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอย่อมฟังด้วยดี ย่อมเงี่ยหูฟัง ย่อมตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึง และย่อมสำคัญว่า เป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน สำคัญให้ถูกนะ อย่าไปสำคัญผิด การสำคัญถูกนี้พวกเราจะได้รับชื่อ ว่าเป็นบริษัทที่เรียกว่า ปฏิปุจฉาวินีตาปริสา โนอุกกาจิตวินีตา แปลว่าบริษัทที่ นะไม่ใช้คำของคนอื่น แต่ใช้แต่คำของตถาคต <coughs> เงี่ยโสตลงใน คำของตถาคตนะสำคัญถูกแล้วว่า คำของตถาคตนั้นเป็นคำที่ เหมาะสมถูกต้องเป็นสัจจะเป็นอากาลิโกไม่มีข้อผิด นะ และนอกจากนั้นคำของพระผู้มีพระภาคนั้น ยังสอดรับไม่ขัดแย้งกัน นับตั้งแต่ ราตรีตรัสรู้ ถึงราตรีปรินิพพาน นะสังเกตนะพระองค์ไม่ได้นับ ตั้งแต่พระองค์เกิดมานะ ตอนพระองค์เกิดมาพระองค์ยังไม่ได้ตรัสรู้เป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะ พระองค์ก็ไม่ได้รับรองคำพูดที่ออกจากพระโอษฐ์ของพระองค์เอง แต่พระองค์รับรองคำพูดของพระองค์ ในราตรีตรัสรู้ นะ นับจากนั้นถึงราตรีปรินิพพานนะ ที่สุดท้ายได้บอกสอนกับสุภัททปริพาชก นะ และใครในโลกนี้ที่ทำคำพูดได้แบบนี้ พระผู้มีพระภาคบอกว่าจะได้รับการขนานนามว่า ตถาคต นะ ดังนั้นจึงไม่มี อรหันตสาวก องค์ใด ในโลก นับตั้งแต่อดีต การนานไกล และในอนาคต จนถึงปัจจุบัน ที่จะได้รับการขนานนามว่าตถาคต มีแต่ผู้ที่ จะเป็น อรหันตสัมมาสัมพุทธะเท่านั้น นี่เป็นคุณสมบัติของพระศาสดาของเราที่เป็นหนึ่งเดียว ที่อยากให้ชาวพุทธ พุทธบริษัททุกคนได้ทราบ แม้แต่ภิกขุภิกขุณีนะบวชมาแล้วบางทีก็ยังไม่ทราบ ดังนั้นพระศาสดาจึงตรัส กับพระสารีบุตรว่าให้เธอนะ พึงแสดงธรรมปริยายนี้หนึ่งเนือง นะ ก็คือธรรมปริยายที่พระสารีบุตรนั้น กล่าวสรรเสริญพระคุณของ พระศาสดาและความสามารถของพระศาสดา เพราะเหตุว่าพระองค์บอกว่า ภิกขุภิกขุณีอุบาสกอุบาสิกาบางเหล่าเนี่ย ที่ ยัง มีศรัทธาในตถาคตยังไม่ สมบูรณ์เนี่ย นะ ก็จะได้มีความเข้าใจในตถาคตยิ่งขึ้น จะได้สมบูรณ์บริบูรณ์ยิ่งขึ้น นะ ซึ่งพระสูตรนี้เราได้นำมาเปิดทุกเช้า ทุกวัน ตามที่พระผู้มีพระภาคได้ตรัสบอก ฝากไว้กับพระสารีบุตร เราจึง จับประเด็นนี้ได้แล้วก็ นำมา เปิดให้พวกเราฟังทุกวันเพื่อให้ ศรัทธาสัมปทาของพวกเรานั้นเต็ม ต่อ พระศาสดานั่นเอง ดังนั้นนี่คือเหตุปัจจัยที่ ทำไม เราถึงมุ่งมาที่พุทธวจนะ นะ มุ่งมาที่ตถาคตภาสิตา มุ่งมาที่ การบัญญัติของตถาคต มุ่งมาที่ข้อประพฤติ ที่ตถาคตได้ทรงประพฤติปฏิบัติมา นี่ก็เพราะเหตุผล ที่พระองค์ได้ทรงตรัสไว้เอง เราจะไม่เรียกร้องหาพระศาสดาโดยความเป็นศัตรู เราจะเรียกร้องหาพระศาสดาโดยความเป็นมิตร ซึ่งพระผู้มีพระภาคก็ ขอร้องพวกเรานะ ว่า ให้ เรียกร้องหาพระศาสดาโดยความเป็นมิตรเถิด อย่าเรียกร้องหาพระศาสดาโดยความเป็นศัตรูเลย ไม่มีประโยชน์นะ เหมือนเอาสายบัว นะไปฟาดภูเขาหรือเอาฟันไปเคี้ยวหิน นะดังนั้นสมณพราหมณ์เหล่าอื่นนะ ในครั้งพุทธกาลล้วนทราบดีว่า ไม่มีประโยชน์อันใด ที่จะไปต่อกรกับพระศาสดาด้วยวาทะ ไม่มีวาทะใด ที่จะไป ล้มวาทะพระศาสดาได้ ไม่มีองค์ความรู้ใด ที่จะเลิศไปกว่า องค์ความรู้ของพระศาสดาในโลก ดังนั้นองค์ความรู้ที่สำคัญที่สุด ที่มนุษย์ต้องเสพครบคืออริยสัจสี่ ดังนั้นองค์ความรู้ในโลกนั้น มีมากมายหลากหลาย พระองค์ก็ไม่ได้ปฏิเสธ แต่พระองค์บอกว่าองค์ความรู้ทั้งหมดนั้น ถ้าไม่ใช่อริยสัจสี่แล้ว เป็นกิจเลวเป็นของชาวบ้านเป็นของ ปุถุชน ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ไม่เป็นไปพร้อมเพื่อความเบื่อหน่าย คลายกำหนัด ดับไม่เหลือเพื่อนิพพาน เพราะว่าองค์ความรู้นั้น ไม่ได้ช่วยให้เรา ได้ผลสำเร็จ ตามที่เราปรารถนาได้เลย ปุถุชนทั้งหลายจึงบอกว่าเราเนี่ยเลือกเกิดไม่ได้ แต่พระศาสดาบอกว่าเราเลือกเกิดได้ด้วยการที่เรามีศรัทธา มีศีลมีสุตตะ มีจาคะมีปัญญา หรือนัยยะที่ทรงตรัส เรื่องของการที่เรามีกุศลกรรมบทสิบ หรือนัยยะที่ตรัสว่าถ้าเราเป็นโสดาบัน เนี่ย ดังนั้น ปุถุชนผู้ไม่เคยสดับ ที่พระองค์เรียกว่าอสุตวาปุถุชเนนะ ก็ย่อมสำคัญผิด นะ ในสัจจะความจริงของชีวิต ดังนั้นศรัทธาสัมปทาจึงเป็นสิ่งที่สำคัญอันดับแรก ที่จะทำให้เราเนี่ยมุ่งเข้ามาสู่ ข้อมูลที่ถูกต้อง นะ พระองค์จึงตรัสนะ กับภิกขุว่าอนุชานามิ ภิกขเวสกายะ นิรุตติยาพุทธวจนังปริยาปุนิตุนติ เราอนุญาตให้ภิกขุทั้งหลายเล่าเรียน พุทธวจนะ ตามภาษาเดิม หรือตามสำเนียงของตนของตน พุทธะเป็นชื่อของพระศาสดาวจนะหมายถึงคำที่ออกจาก พระโอษฐ์จากปากของพระองค์ หรือคำของใครที่พูดแล้วพระผู้มีพระภาคทรงรับรอง ไม่ว่าจะเป็นเทวดาพูดนะ ปริพาชกเดรัจฉี นะหรือ มนุษย์คนใด หรือสาวกคนใดพูดแล้วนะพระผู้มีพระภาคทรงรับรอง คำนั้นเสมือนหนึ่งเป็นคำของพระผู้มีพระภาคนั่นเอง แต่ถ้าไม่ได้รับรองนะคำของคนนั้น ก็ถือว่าเป็นคำที่ ต่ำกว่า ของพระผู้มีพระภาคดังนั้นเราเกิดมาในยุคนี้ถือว่ามี ความโชคดี นะ ถือว่ามีเหตุปัจจัยดีมากที่ เราทั้งหลายได้มา เจอพุทธวจนะ ได้มาเจอตถาคตภาสิตา ซึ่งพระศาสดาตรัสว่ามีสัตว์ เพียงแค่เศษดินปลายเล็บเท่านั้น ที่จะ ได้มีโอกาส ได้สดับในคำของตถาคต สัตว์ที่ท่องเที่ยวในสังสารวัฏอยู่ มีประมาณมากนะถ้าเทียบแล้ว เป็นดินมหาปฐพีนั้น สัตว์เพียงแค่เศษดินปลายเล็บที่พระองค์นะเอาเล็บเขี่ยเศษดินขึ้นมา เพียงเท่านี้นะ ถึงจะได้สดับในคำของพระองค์ ดังนั้นให้ ภูมิใจ นะในการเกิดมาเป็นมนุษย์ของเรา ในชาตินี้ นะจงภูมิใจที่ เราได้เกิดมาในยุคนี้ ที่ได้มีโอกาส สดับในพระธรรมเนื้อแท้ของพระองค์ นะ มันเป็นหลักฐานที่ ยังมีอยู่จริงในโลก สืบทอดกันมา สองพัน กว่าปี และการเพ่งพิสูจน์หลักฐาน ที่เก่าแก่สืบทอดมา สองพัน กว่าปีนี้ ยังสามารถตรวจสอบได้ด้วยระบบระเบียบแห่งถ้อยคำ ที่พระองค์ได้ตรัสเอาไว้ ความเป็นสุคตวินิโย ระเบียบแห่งถ้อยคำของตถาคต อันไม่มีผู้ใด สามารถกระทำได้ และไม่มีใครสามารถทำได้เสมอเหมือนดังนั้นพระองค์จึงตรัส ความหมายของสุคตวินโยว่า คือธรรมะ ที่แสดง มาแล้วงดงามในเบื้องต้นงดงามในท่ามกลางงดงามในที่สุด ทั้งพยัญชนะและอัฏฐะนั้นมีความบริบูรณ์ และบริสุทธิ์พรหมจรรย์นี้เป็นพรหมจรรย์ที่ถูกประกาศแล้ว โดยพระองค์ ดังนั้นถ้าเรามีเหตุปัจจัยมีการมีโอกาสที่ดีก็ ให้กระทำเอหิปัสสิโกคือชวนกันเข้ามาดู มาเสพคบในพระธรรมของพระองค์ หรือ ทำตนเป็น รัตนห้า ผู้ที่ ประกาศคำตถาคต หรือแสดงธรรมวินัยที่ตถาคตได้ทรงประกาศไว้ดีแล้ว ออกไป และประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมและรู้แจ้งในธรรม และเป็นคนที่มีความกตัญญูกตเวที กรรมของพระองค์นั้นยิ่งเปิดเผยยิ่งรุ่งเรือง ปิดบังไว้ไม่รุ่งเรืองดังนั้นถ้ามีเหตุมีปัจจัยที่เหมาะสม ก็ให้เรา ช่วยกัน เอหิปัสสิโก ช่วยกันเป็นรัตนห้า แก้วห้าประการที่สว่างไสว หาได้ยากในโลก ซึ่งถ้าเรากระทำอย่างนี้ นอกจากเป็นรัตนห้าแล้ว พระผู้มีพระภาคยังตรัสว่าเราจะเป็น บุคคลที่หาได้ยากในโลกสามจำพวก นะ หนึ่ง คือตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะ สองผู้ที่ประกาศคำตถาคต หรือผู้ที่แสดงธรรมวินัยที่ตถาคตได้ทรงประกาศไว้ดีแล้ว สาม ผู้ที่มีความกตัญญู กตเวที คนที่ จะมีความกตัญญูคือรู้คุณคน เห็นบุญคุณคนนั้น หาได้ยากในโลก และผู้ที่จะกตเวทีคือ ตอบแทนคุณคน นะ รู้แล้ว ตอบแทนไหม นะการตอบแทน ก็เป็นสิ่งที่หาได้ยากในโลก กระทำได้ยาก ดังนั้น สิ่งนี้เป็นภูมิของสัพปุรุษ เป็นภูมิของบัณฑิตเป็นภูมิของ สุคติ เป็นสุคติภูมิ ดังนั้นถ้าเรามีการมีโอกาสนะเราก็ หมั่นระลึกถึงพระคุณ ของพระศาสดาและตอบแทนพระคุณของพระองค์ วิธีการตอบแทนพระคุณของพระองค์นั้น กระทำได้ไม่ยากเลย คือการประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมนะพระองค์ได้ตรัสไว้ ว่าการตอบแทนพระองค์ก็ทำเพียงเท่านี้นะก็ ถือว่าเป็นการตอบแทนอย่างสูงสุดแล้ว คือการประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่ วันนี้ก็เนื่องใน วันที่พระผู้มีพระภาคของเราได้ตรัสรู้ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ได้ขยับฐานะ ขึ้นมาเป็นตถาคต อรหันตสัมมาสัมพุทธะ จึงเป็นวันที่เรา นะ มาหวนระลึก ถึงพระองค์ซึ่งเป็น อนุตตริยะเป็นการระลึกที่ประเสริฐ เราจึงพากันมาประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่ จากนี้ก็ให้เราตั้งจิต อยู่กับลมหายใจอีกสักพักหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวเราจะได้ ไปเตรียมจัดอาหารกันให้เราพากันเจริญอานาปานสติ รู้อยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออก ถ้าจิตเราเคลื่อนออกจากลมหายใจไปก็ให้ละความเพลินความเพลินใดความเพลินนั้นคืออุปาทาน อุปาทานคือสังโยชน์ สังโยชน์คือฉันทราคะ การละความเพลิน จึงเป็นการละสังโยชน์ เป็นการละ อุปาทานโดยตรง เป็นเหตุให้อวิชชาจางคลายไปดับไป อันตรธานไปถ้าความเพลินอันตรธาน นันทินิรุชติ พระผู้มีพระภาคตรัสว่าจิตสามารถหลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลาย เมื่อละความเพลินแล้วให้เราตั้งจิตกลับมาที่เสาเขื่อนเสาหลัก นะอย่าลืมตรงนี้ นะ ก็จะเป็นวิหารธรรมอันสงบ เป็นกายคตาสติ ผลอานิสงส์ที่เราจะได้คือความเป็นอรหันต์หรืออนาคามี